สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ของมุก วรพงษ์ วันนี้ครับจะพามาเที่ยว สงกรานต์ งานสงกรานต์อยู่ที่พารากอนเนาะพารากอน ดูคนดูคนโอ้คนเยอะเนาะ ดูคนเยอะดูคนเยอะคนเยอะคนหลาย บรรยากาศบรรยากาศ วันนี้วันที่13สงกรานต์เนาะพอดีเนาะ ให้ดูบรรยากาศการเล่นสงกรานต์ คนเยอะคนเยอะ ผมจะเดินดูเนาะ คืน คนเริ่มมาทยอยมากันเลยเนาะ เล่นน้ำกัน ตอนนี้อยู่บริเวณลานปาร์คพารากอน มีกิจกรรมอยู่ข้างบน ก็ให้ดูบรรยากาศเนาะ ต่างชาติก็เยอะเนาะ สวยๆครับ โอ้มีน้ำเล่นน้ำฉีดน้ำกันแล้วมั้ย ในห้างคนก็เยอะนะในห้างก็ไม่ได้เข้าไปเนาะ ให้ดูอยู่ข้างหน้าหน่อย คนเล่นน้ำกัน เดินออกมาจากตรงBTS ก็เข้ามาเดินเข้ามา วันที่23เริ่มเล่นกันแล้วที่ลานปาร์คพารากอน คนเยอะมากคนเยอะมากคนไม่ได้กลับบ้านนอกก็อยู่กรุงเทพเลยเนาะ เอาเดินไปดู สาวๆสวยๆเยอะแยะ ช่วงบ่ายๆนี่ก็อากาศกำลังร้อนก็โดนน้ำก็นี่ดูคนดูคน ตัวนี้จะไปฝั่งทางนู้นนะ ฝั่งของสยามสแควร์เนาะ สยามสแควร์เดี๋ยวผมก็จะอาจจะไปช่วงบ่ายๆวันนี้จะไปเนาะ ก็ดูคนนะดูคน คนที่กำลังเดินอยู่ข้างล่างเนาะ ให้ดูบรรยากาศ สงกรานต์บ้านเรา สงกรานต์ในเมืองเด้อ อยู่ข้างล่างก็มีนะ ให้ดูบรรยากาศอยู่ข้างล่าง เดินไปนู่นเอาไกลๆก็จะไปทาง เขาเรียกว่าไปทาง เซ็นทรัลเวิลด์เนาะ คนที่ก็จะเดินยาวไปโน่นเลยเล่นสงกรานต์กันเดินทะลุลงไปข้างล่างนี่ ยาวลงไปเซ็นทรัลเวิลด์เลย โอ้วันนี้ที่กรุงเทพเราครึกครื้นเนาะ พาลูกพาหลานมาเที่ยวกัน ทั้งวันแหละล่ะ ฝั่งนู้นก็คนเยอะเดี๋ยวเขาจะเดินไป ฝั่งนู้นคือสยามสแควร์เนาะ เรียกเรามาดูตรงที่ลานปาร์คพารากอนเนาะดู คนที่มาเล่นมีแต่วัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นทั้งนั้นเลยสวยๆ หน้าตาน่ารัก คนเยอะมาก ปีนี้ก็แบบยังเป็นปีที่ว่า ครึกครื้นปีหนึ่งเนาะ หลายๆคนที่ไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดก็มาเที่ยว ลานปาร์คพารากอนเดินยาวไปถึงโน่นน่ะ สยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่แล้วไปถึงมาบุญครองเนาะ มีปืนแต่คนลานสองอัน สนุกสนานกัน ให้ดูบรรยากาศเนาะ ว่าสงกรานต์ในกรุงเทพเป็นยังไงเนาะ เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละสงกรานต์เริ่มแล้วเริ่มวันนี้ สนุกสนานกัน ในห้างคนก็เต็มเลยนะห้างไม่ได้เข้าไปหรอก คนก็เยอะอยู่ดูคน คนเยอะ คนก็จะเดินเที่ยวไปรอบไปเรื่อยเนาะ เดินเที่ยว ให้ดูบรรยากาศสงกรานต์ ต่างชาติก็เยอะคนไทยก็เยอะ ในห้างผมไม่ได้เข้าไปหรอกในห้างคนก็เยอะให้ดูส่องให้ดู ยิ่งบ่ายยิ่งคนเยอะ ยิ่งบ่ายยิ่งเยอะ ให้ดูบรรยากาศสงกรานต์สยามสงกรานต์กรุงเทพบ้านเราเด้อไปวันนี้กลับบ้านก็มาเที่ยวสงกรานต์กัน มีกิจกรรมจะมีดนตรีด้วยนะช่วงเย็นก็มีดนตรีด้วย <laughs> เด็กๆก็ มากันเที่ยวกันเนาะมันก็ เนี่ยวันนี้ลานดนตรีตรงนี้เนาะจะมีช่วงอาจจะเป็นช่วงเย็นๆดนตรีช่วงนี้ สนุกสนานกัน ตรงนี้เวลาดนตรีเนาะข้างหน้านะเป็นดนตรีนี่จะได้อาจจะเป็นช่วงเย็นเตรียมการแล้วเนาะซ้อมแล้วเนาะ check sound อยู่ มีคนดูบรรยากาศคนเยอะมาก ก็มีฉีดน้ำมาแล้ว ก็ฉีดน้ำมาด้วยตรงนี้เนาะ ศิลปินมา ศิลปินมา เอาศิลปินมาซ้อมเนาะ บนเวทีเขาจะมาซ้อมเอ็กซาว คนก็มารออยู่เนาะรอศิลปินเนาะ ให้ดูบรรยากาศเนาะบรรยากาศของการมาเที่ยวสงกรานต์สยามอันนี้คือที่ทำงานเนาะที่ผมทำงานอยู่ ใครว่างก็สะดวกก็มาเที่ยวกันเด้อ มีทั้งวันเนาะ ก็มืดดึกอยู่ โอเคครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องมุก วรพงษ์นี่คือบรรยากาศสงกรานต์สยาม สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่และก็สยามพารากอนเนาะบรรยากาศสยาม สงกรานต์บ้านเรา